ตอนที่หนึ่ง สำหรับผู้เริ่มต้นเป็นนักพยากรณ์ แถวที่หนึ่ง แถววันเกิด แถวที่สอง แถวเดือนเกิด แถวที่สาม แถวปีเกิด แถวที่สี่ แถวผลบวก เริ่มต้นกันเลยนะครับ เลขเจ็ดตัวจะมีแค่เลขเจ็ดตัว ถ้าเลยกว่าเลขเจ็ด ให้เอาเจ็ดลบออก และเรียงเลขวนไปดังนี้ ดูดวงตัวอย่าง เกิดวันอาทิตย์ ขึ้นต้นสัญลักษณ์แทนด้วยเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พอดี แถวเดือนเกิดเดือนยี่หรือเดือนเก้า ยี่ก็คือเดือนสอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง แถวเดือนเกิด ปีขาลหรือปีละกา สัญลักษณ์แทนด้วยตัวสาม นักษัตรตัวที่สาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง จากนั้นก็บวกในแนวคอลัมน์ ได้หก เก้า สิบสอง สิบห้า สิบแปด สิบสี่ สิบ ต่อไปจะกล่าวถึงความหมายแห่งคำมูลฐานพอสังเขป ตำแหน่งเลขหนึ่งนี้คืออัตตะ แปลว่า ลักษณะรูปร่างนิสัยใจคอ ตำแหน่งถัดมา หีนะ แปลว่า ความเสื่อม ความตกต่ำทั้งมวล ดวงตก ตำแหน่งที่สาม ทนัง แปลว่า รายรับ รายจ่าย นิสัยการใช้เงิน ตำแหน่งนี้ปิตา แปลว่าพ่อ ผู้ให้การอุปถัมภ์เลี้ยงดู ผู้สูงอายุเพศชาย เจ้านายผู้ชาย ตำแหน่งถัดมา มาตา แปลว่าแม่ ผู้ให้การอุปถัมภ์เลี้ยงดู สูงอายุเพศหญิง เจ้านายผู้หญิง ตำแหน่งต่อมาโภคา แปลว่าโภคทรัพย์ เลือกสวนไร่นา เป็นต้น ตำแหน่งนี้เป็นมัชฌิมา แปลว่ากลางๆ พอเหมาะพอดี การมีส่วนพัวพัน แถวที่สอง แถวเดือนเกิด ตนุ แปลว่าตัวตน ความหมายเหมือนอัตตะใช้ทายประกอบร่วมกัน กดุมภะแปลว่า ทรัพย์สินทั้งหลาย รากศัพท์มาจากคำว่ากดุมพี แปลว่าเศรษฐี สหัชชะ แปลว่าเพื่อน การสื่อสาร การเดินทางใกล้ๆ พันธุ แปลว่า พี่น้องร่วมสายโลหิต ญาติ ตำแหน่งถัดมา ปุตตะ แปลว่าบุตร ความคิดริเริ่มในสิ่งใหม่ๆ อ่อนเยาว์ อ่อนกว่า ต่อมา อริแปลว่าศัตรู หนี้สิน ความคับแค้นข้องใจ ปัตตนิ แปลว่าคู่ครอง เพศตรงข้าม คำมูลฐานตัวถัดมานะครับ มรณะแปลว่าความตาย สูญเสีย เปลี่ยนแปลง การเดินทางไกล สุภะ แปลว่าความงดงาม ความก้าวหน้า กัมมะ แปลว่า กรรม การกระทำ หน้าที่การงาน ลาภะ แปลว่า ลาภผล การค้าขายได้ผลเป็นกำไร ถัดมา พยายะ พินาศ ลึกลับ ซ่อนเร้น ทาสา แปลว่า เหนื่อยกาย เหนื่อยใจ งานในแบบผู้ชาย ทาสี แปลว่า เหนื่อยกาย เหนื่อยใจ งานในแบบผู้หญิง เรามาดูในตารางที่ตีกรอบนี้นะครับ ที่ตีกรอบตามปากกานี้ ตำแหน่งปิตา แทนปากหรือคำพูด ตำแหน่งพันธุ แทนใจหรือหน้าอก ตำแหน่งลาภะ แทนฐานที่ตั้งหรืออวัยวะเพศ ในตอนที่สองจะอธิบายความหมายของผลบวกแถวที่สี่ต่อไป ขอบคุณครับ